เหลือเวลาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับศึกวันลุมพินีนัดที่ เก้าสิบเจ็ด ที่จะตรงกับวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์แต่คู่มวยศึกวัน เก้าสิบเจ็ด นั้นเดือดเหลือเกินถึงแม้ว่าจะจัดในวันแห่งความรักนะครับแต่คู่มวยนั้นสาดอาวุธใส่กันใครดีใครอยู่แน่นอนศึกวันลุมพินีนัดที่ เก้าสิบเจ็ด นี้มี สาม คู่มวยเลยนะครับที่แฟนมวยชาวไทยนั้นให้ความสนใจมากๆเพราะมีนักมวยจากไทยไฟท์และก็ rws ซึ่งเป็นอดีตนักมวยชื่อดังของสองรายการนี้เนี่ยข้ามฟากข้ามสายมาชกในศึกวันลุมพินีเปิดตัวในศึกวันลุมพินีเป็นครั้งแรกโดยเฉพาะสองสตาร์ดังจากไทยไฟท์นั่นก็คือเต็งหนึ่งและก็เวโรนั้นสไตล์การชกของนักมวยทั้งคู่นั้นเหมาะเหม็งกับศึกวันลุมพินีวันแชมเปี้ยนชิพอย่างมากนะครับและถูกคาดการณ์ว่าสองคนนี้เนี่ยจะไปได้ไกลในรายการวันลุมพินีไม่ว่าจะเปิดตัวด้วยความพ่ายแพ้หรือชัยชนะเชื่อว่านักมวยทั้งคู่นั้นน่าจะมีไฟชกในศึกวันลุมพินีและวันแชมเปี้ยนชิพให้เราได้ดูอย่างต่อเนื่องทั้งคู่เพราะด้วยสไตล์การชกนะครับที่บู๊ดุดันเปอร์เซ็นต์ rate การปิดเกมสูงโดยเฉพาะเวโรและก็เต็งหนึ่งนะครับน่าจะเป็นสองนักมวยที่บอสชาตรีนั้นน่าจะชื่นชอบด้วยใจปิดเกมใจร้อยของทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะเต็งหนึ่งในการเปิดตัวกับศึกวันลุมพินีนั้นนอกจากฐานแฟนคลับที่ติดตามเจ้าตัวนับล้านแล้วนั้นก็ยังมีสถิติสุดน่าทึ่งของเต็งหนึ่งนะครับพกเข้ามาในศึกวันลุมพินีด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง story เป็นหนึ่งจุดขายที่ทำให้ทีมงานวันแชมเปี้ยนชิพและบอสชาตรีนั้นสามารถที่จะสร้าง story ให้เต็งหนึ่งนั้นเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกได้เพราะเต็งหนึ่งนะครับ สามสิบสอง ไฟต์ล่าสุดหลังสุดของเจ้าตัวนะฮะไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใครเลยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับถึงแม้ว่าการผ่านมวยคู่ต่อสู้ในไทยไฟท์นั้นจะแตกต่างกับนักมวยที่ชกอยู่ในศึกวันแต่การเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ถึง สามสิบสอง ไฟต์โดยไม่พ่ายแพ้ให้กับใครบางไฟต์นะฮะอาจจะมีทุลักทุเลบ้างหรือบางไฟต์อาจจะมีการช่วยเหลือจากกรรมการบ้างเนี่ยอย่างที่เราเคยดูกันเนี่ยก็พอเข้าใจนะครับแต่จะบอกว่าเต็งหนึ่งนั้นไม่มีฝีมือเต็งหนึ่งไม่หนักเต็งหนึ่งไม่เก่งเลยนั้นอาจจะพูดดูถูกนักมวยเกินไปนะครับเพราะเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดว่าเต็งหนึ่งนะตอนนี้นะฮะอยู่ในค่ายแฟร์เทคการฟิตซ้อมการดูแลการกินของเจ้าตัวเนี่ยน่าจะได้รับการดูแลจากมืออาชีพและเชื่อว่านะฮะตอนนี้เต็งหนึ่งเนี่ยร่างกายดีกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาที่เราเห็นเขาชกอยู่ในไทยไฟท์และเชื่อว่าณตอนนี้นะครับเต็งหนึ่งเองก็มีความกดดันพอสมควรในการที่เข้ามาชกในศึกวันและต้องการที่จะสร้างผลงานให้ดีแต่เจ้าตัวก็มีเป้าหมายนะฮะว่าในการมาชกครั้งนี้เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองนั้นที่ผ่านมาเนี่ยดีพอไหม ในวันลุมพินีในวันแชมเปี้ยนชิพและต้องการลบข้อครหาคำดูถูกจากแฟนมวยบางกลุ่มบางคนนะครับหรืออาจจะหลายคนก็ได้ที่มองว่าเต็งหนึ่งนั้นที่ชนะในรายการเก่าของตนนั้นระดับชั้นหรือเกรดของนักสู้ที่เป็นคู่ต่อสู้ของเต็งหนึ่งอาจจะแตกต่างกับคู่ต่อสู้ต่างชาติในศึกวันลุมพีซึ่งเต็งหนึ่งก็อยากจะมาพิสูจน์นะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ประกาศกร้าวเลยว่าถ้าเกิดว่าตัวเองมาชกในศึกวันลุมพินีเนี่ยนัดที่จะถึงเนี่ยจะลุยไปเลยจะลุ่งหรือจะล่วงจะน็อกหรือจะนับเนี่ยก็รู้ดำรู้แดงไปเลยคู่ต่อสู้นั้นมีพลังกำปั้นที่หนักแต่ก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเจอหมัดของตัวเองไปนะนะคู่ต่อสู้เนี่ยก็นับก็ล่วงโดนน็อกได้เหมือนกันตัวเองก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าไปพลาดเจอหมัดของคู่ต่อสู้เนี่ยตัวเองก็มีโอกาสที่จะโดนน็อกโดนนับได้เหมือนกันยังไงยังไงก็ต้องลุยกันเลยนะครับซึ่งเต็งหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจที่พร้อมปิดเกมและก็ถือว่าเป็นนักสู้ที่แท้จริงนะครับนักมวยในลักษณะประมาณเต็งหนึ่งเนี่ยเป็นนักมวยที่บอสชาตรีชื่นชมชื่นชอบมากๆติดตามดูนะครับไฟนี้ถ้าเกิดว่าเต็งหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะเดมิทรีเมซิคอฟได้เนี่ยด้วยการน็อกเอาท์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่บอสชาตรีนั้นให้โบนัสเต็งหนึ่งเบิ้ลเป็น เจ็ดแสน บาทความรู้สึกของผมหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฟช็อคของเต็งหนึ่งหรือการที่บอสชาตรีนะครับที่วันแชมเปี้ยนชิพเพจวันแชมเปี้ยนชิพได้มีการลงสตอรี่ลงรูปเกี่ยวกับเต็งหนึ่งในการที่จะเข้ามาชกในศึกวันเนี่ยบอสชาตรีก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเพราะถ้าเกิดเป็นนักมวยที่เข้ามาใหม่ๆและเป็นในศึกวันลุมพินีปกติที่ไม่ใช่เป็นนักมวยดังนักมวยที่ได้สัญญาหรือเป็นนักมวยที่น่าติดตามเนี่ยเราจะอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับบอสชาตรีนั้นเข้าไปคอมเมนต์แต่สำหรับเต็งหนึ่งบอสชาตรีเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักมวยที่บอสจับตาดูอยู่แน่นอนและถ้าเกิดว่าโชว์ผลงานดีๆนะครับบอสพร้อมผลักดันถามว่าทำไมเพราะเต็งหนึ่งนั้นมีฐานแฟนคลับเยอะนะครับแฟนมวยชาวไทยแฟนมวยที่เป็นแฟนคลับจากไทยไฟท์เนี่ยติดตามเจ้าตัวเนี่ยเยอะมากๆนะครับและเต็งหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวชูโรงเลยเป็นตัวเอกเลยที่แฟนมวยนั้นอยากดูมากๆเพราะด้วยสไตล์การชกที่บู๊ดุดันและมีการปิดเกมสูงมากๆจึงเป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนมวยและการดึงเต็งหนึ่งเข้ามาชกในวันแชมเปี้ยนชิพนะครับสิ่งแรกที่วันได้แล้วนั่นก็คือฐานแฟนคลับฐานแฟนคลับส่วนตัวของเต็งหนึ่งฐานแฟนคลับจากรายการไทยไฟท์ที่เข้ามาติดตามรับชมวันแชมเปี้ยนชิพเพิ่มมากขึ้นนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเต็งหนึ่งนั้นสร้างผลงานได้โดดเด่นขึ้นไปอีกเนี่ยยิ่งทำให้วันแชมเปี้ยนชิพมีชื่อเสียงโด่งดังเข้าไปใหญ่นะครับก็ต้องบอกเลยว่าวันแชมเปี้ยนชิพกินรวบเลยฮะณปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงมวยไทยในประเทศไทยเนี่ยไม่มีรายการไหนที่จะสามารถเอาชนะวันแชมเปี้ยนชิพได้ในระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปีนี้ไม่ต้องไปพูดถึงในประเทศไทยนะครับเพราะณปัจจุบันเนี่ยวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยถือเป็นองค์กรกีฬา entertainment ระดับโลกและมวยไทยในวันแชมเปี้ยนชิพคิกบ็อกซิ่งในวันแชมเปี้ยนชิพคืออันดับหนึ่งตอนนี้ของโลกช่วงแรกๆนะครับหลังจากที่ทราบว่าเต็งหนึ่งนั้นมีรายการในวันแชมเปี้ยนชิพก่อนที่จะมีการประกาศใน วันแชมเปี้ยนชิพหรือก่อนที่จะมีการพูดถึงนะครับก็อดเป็นห่วงเต็งหนึ่งไม่ได้เลย เมื่อรู้ว่าเจ้าตัวนั้นจ้องต้องเจอกับทางด้านเดมิทรีเมซิคอฟนะครับเพราะต้องถือว่าเมซิคอฟนั้นในรุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ตอนนี้เนี่ยนอกจากลิเกนเฮอร์เซลเนี่ยเจ้าตัวถือว่าเป็นนักมวยที่น่ากลัวที่สุดในรุ่นนี้ใน ranking หนึ่งถึงห้า ของวันแชมเปี้ยนชิพรุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์การที่วันแชมเปี้ยนชิพบอสชาตรีจัดให้เต็งหนึ่งเจอกับเมนซิคอฟเลยนั้นเพื่อที่จะวัดอนาคตเพราะถ้าเกิดว่าเต็งหนึ่งแพ้เมนซิคอฟนะครับก็ถือว่ายังปั้นกันต่อได้เพราะถือว่าเมนซิคอฟนะเป็นตัวท็อปตัวเบิร์นของรุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์เนี่ยแพ้ตัวท็อปตัวเบิร์นเนี่ยไม่เป็นไรอย่างน้อยก็กลับไปทำฟอร์มนะครับเจอนักมวยคนอื่นๆ และก็ยังมีโอกาสที่จะได้เจอกับเมนซิคอฟอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเต็งหนึ่งชนะเมนซิคอฟนะฮะเต็งหนึ่งนั้นมีโอกาสที่จะเข้าไปแทน ranking ของเมนซิคอฟซึ่งเมนซิคอฟตอนนี้อยู่ ranking อันดับหนึ่งและนั่นคืออะไรนะครับถ้าเกิดว่าเต็งหนึ่งอยู่อันดับหนึ่งเนี่ยเจ้าตัวมีโอกาสเลยนะครับในการที่จะขึ้นชิงแชมป์โลกกับลิเกียนเฮอร์เซลหรืออาจจะให้เต็งหนึ่งเจอกับรองอันดับสองเพื่อที่จะหาผู้ท้าชิงไปเจอกับลิเกียนเฮอร์เซลโอกาสเปิดกว้างมากสำหรับเต็งหนึ่งและก็ถือว่าเป็นโอกาสครั้งสำคัญเลยดีไม่ดีนะครับชนะเมนซิคอฟในไฟต์นี้เนี่ยอาจจะได้สัญญาวันแชมเปี้ยนชิพไปเลยก็ได้ หรืออาจจะได้รับสัญญาวันแชมเปี้ยนชิพไปแล้วก็ได้นะครับสำหรับเต็งหนึ่งเพราะเราไม่รู้ว่าการเข้ามาของเต็งหนึ่งในครั้งนี้เนี่ยด้วยชื่อเสียงด้วยเกียรติประวัติขนาดนี้เนี่ยอาจจะมาพร้อมสัญญาวันแชมเปี้ยนชิพมาแล้วก็ได้ช่วงแรกๆนะครับที่เห็นเนื้อตัวเต็งหนึ่งก่อนนี้ประมาณทักสองเดือนเนี่ยแอดมินนะครับมีความรู้สึกว่าเต็งหนึ่งเนี่ยน่าจะต้านความแข็งแกร่งของเมนซิคอฟไม่ได้ และเต็งหนึ่งจำเป็นที่จะต้องลดหุ่นเพราะถ้าเกิดว่าไปในสภาพที่เห็นตอนประมาณสักสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแอดมินกลัวเลยนะครับว่าจะทนในเรื่องของความหนักความแรงของเมนซิคอฟไม่ได้เวลาเบียดกันไปในเรื่องของความฟิตเรี่ยวแรงต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นรอง แต่ณปัจจุบันนะครับ after เลย after ปัจจุบันเลยเนี่ยหุ่นของเต็งหนึ่ง lean ขึ้นมากเลยนะครับดูแข็งแกร่งขึ้นดูฟิตมากกว่าเดิมเนี่ยในหลายๆไฟต์หรือหลายๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยจึงทำให้แอดมินมีความเชื่อนะครับว่าเต็งหนึ่งในไฟต์นี้เนี่ยเจ้าตัวเอาจริงและอยากจะพิสูจน์ตัวเอง ในเรื่องของอาวุธความหนักนั้นเต็งหนึ่งไม่ได้เป็นรองเมนซิคอฟความหลากหลายของอาวุธมวยไทยนั้นเต็งหนึ่งดีกว่าเมนซิคอฟซะด้วยซ้ำและจำคำแอดมินไว้เลยนะครับเกมการชกในไฟต์นี้เนี่ยไม่ได้เกิดที่หมัดเป็นการปิดเกมด้วยศอกและเชื่อว่าไฟต์นี้เต็งหนึ่งเตรียมศอกมาเพื่อที่จะพิชิตเมนซิคอฟหรือไม่ศอกนะครับก็เป็นหมัดเพราะหมัดต่อหมัดเนี่ยอย่างที่เต็งหนึ่งบอกนะครับเขาก็หนักเราก็หนักใครโดนก่อนจังหวะใครดีกว่ากันเนี่ยคนนั้นก็ชนะน็อกไปแต่ถ้าเกิดเข้าวงในนะครับจับตาดูดีๆนะครับเมนซิคอฟเนี่ยอาจจะร่วงได้ด้วยศอกของเต็งหนึ่งผมมั่นใจเลยนะครับถึงแม้ว่าเพื่อนๆพี่ๆแฟนมวยหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเต็งหนึ่งเป็นรองนะครับหรือเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนก็เชื่อมั่นในเต็งหนึ่งในไฟต์นี้นะครับผมเนี่ยตอนนี้เลยก็ต้องบอกว่าถ้าให้ฟันธงเนี่ยผมขอเลือกเต็งหนึ่งไม่ใช่ว่าเลือกเต็งหนึ่งเพราะเป็นคนไทยหรืออะไรนะครับเพราะณวันนี้เนี่ยเวลาที่เราทำช่องเนี่ยเราก็ต้องพูดตามความเป็นจริงตามความรู้สึกจริงๆ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกดีกับเต็งหนึ่งมากๆเลยและเชื่อว่าเต็งหนึ่งจะทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความฟิตร่างกายที่ตอนนี้เนี่ยสบายใจได้แล้ว และในเรื่องของอาวุธต่างๆ นานาความหนักพอๆกันนะครับแต่ความหลากหลายเต็งหนึ่งมีมากกว่าและสิ่งสำคัญอาวุธเด็ดศอกระยะประชิดจะเป็นกุญแจสำคัญทำให้เต็งหนึ่งคว้าชัยได้ในครั้งนี้ส่วนนะครับนักมวยคนอื่นๆที่ย้ายมาจากรายการ rws และก็ไทยไฟท์อีกหนึ่งคนนั่นก็คือเวโลและลำน้ำมูลทีเด็ดเก้าเก้า สองคนนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในวันลุมพินีในวันแชมเปี้ยนชิพและแอดมินเห็นเนื้อตัวของลำน้ำมูลล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่านะครับสนุกแน่ไฟท์ที่เจอกับก้องศึกถ้าเกิดลำน้ำมูลนั้นสามารถปรับตัวปรับสไตล์ให้เข้ากับวันลุมพินีนะครับและเชื่อว่าลำน้ำมูลเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าจะต้องชกในศึกวันลุมพินีแบบไหนเนี่ยเพราะในค่ายทีเด็ดเก้าเก้าหรือวันของโอมนะปัจจุบันเนี่ยมีเด็ดดวงเล็กอยู่นะครับซึ่งเด็ดดวงเล็กนั้นชกในศึกวันลุมพินีเนี่ยหลายไฟท์มากๆเลยและยังเป็นหนึ่งในนักมวยที่ได้รับสัญญาวันแชมเปี้ยนชิพน่าจะได้ประสบการณ์จากเด็ดดวงเล็กนะครับในการถ่ายทอดหรือในการบอกกล่าวในการเตรียมแผนต่างๆเนี่ยเชื่อว่าน่าจะสู้กับก้องศึกสนุกและสามคนนี้นะครับเต็งหนึ่งเวโลและลำน้ำมูลเนี่ยตามความคิดของแอดมินเนี่ยเต็งหนึ่งกับเวโลเนี่ยเชื่อว่าน่าจะผ่านคู่ต่อสู้ไปได้แต่สำหรับก้องศึกกับลำน้ำมูลนั้นณตอนนี้นะฮะต้องบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เทใจนะครับหรือว่าอยากจะเห็นโอกาสใครไปต่อในศึกวันลุมพินีมากกว่าเนี่ยก็ต้องมองไปที่ลำน้ำมูลนะครับเพราะลำน้ำมูลนั้นเคยชนะรถถังมันสร้าง story ได้นะฮะถ้าเกิดลำน้ำมูลทำได้นะลำน้ำมูลสามารถที่จะไปต่อในศึกวันลุมพินีได้เนี่ยวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยยังสามารถที่จะปั้นไฟสร้าง story ว่าเฮ้ยนักมวยคนนี้เนี่ยเคยชนะรถถังมาก่อนนะซึ่งมันเป็นอะไรที่จะทำให้แฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยทั่วโลกนั้นอยากดูนะครับเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเป็นลำน้ำมูลได้ไปต่อเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่สามารถสร้าง story ได้และขายไฟได้ในอนาคตและฝีมือทั้งคู่ก็ใกล้เคียงกันนะครับแต่เหลี่ยมมวยนั้นต้องมองไปที่ลำน้ำมูลนั้นเหลื่อมกว่าก้องศึกนิดๆแต่ก้องศึกมีประสบการณ์ชกในศึกวันลุมพินีมาถึงแปดไฟต์ด้วยกันแล้วนะครับประสบการณ์นวมเล็กประสบการณ์ในศึกวันลุมพินีกฎกติกานั้นก้องศึกเหนือกว่าลำน้ำมูลแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดวัดกันที่เทคนิค ไอ คิว มวยนั้นลำน้ำมูลเลื่อมเลื่อมก้องศึกนิดหนึ่งคู่นี้น่าสนใจมากๆเลยถึงแอดมินจะเลือกลำน้ำมูลไปเนี่ยแต่ในใจนะฮะก็ยังรู้สึกลังเลอยู่นะครับเอ๊ะก้องศึกดีไหมแต่ถ้าเกิดต้องฟันธงลงเปไปแล้วเนี่ยหากต้องเลือกเนี่ยก็ต้องบอกว่าขอเลือกเป็นลำน้ำมูลนะครับเพื่อโอกาสในการสร้าง story ของวันแชมเปี้ยนชิพต่อไปแล้วเพื่อนๆพี่ๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะครับเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องกันนะครับอย่าแซะกันอย่าด่ากันนะครับเจอคอมเมนต์แบบนี้เนี่ยผมบล็อกผมลบเลยนะฮะไม่ไปตอบโต้ไม่ไปอะไรแล้วฮะและขอบคุณเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับที่น่ารักทุกคนเลยนะครับแสดงความคิดเห็นกันมาอย่างน่ารักอย่างมีอารยะอย่างมีอารยาทมีความสุขในการที่จะพูดคุยนะครับขอบคุณทุกๆคนมากเลยและขอบคุณที่รับชมรับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลกอัปเดตสดใหม่ทุกวันช่อง aek Studio มีการสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับซึ่งเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยสามารถที่จะสมัครสมาชิกหรือกด Super Thanks เนี่ยเป็นกำลังใจให้ช่อง aek Studio นั้นได้พัฒนา ในเรื่องของอุปกรณ์อุปกรณ์ให้ดีขึ้นข่าวสารต่างๆ จะได้มีความทันสมัยอัปเดตเสียงต่างๆ ก็จะได้ดีขึ้น ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุข